อิมินาสักกะเลนะน้อมสักการะองค์พระสัทธายกมือ10 นิ้วไก่คิ้วเกศาข้าขอปูจาไหว้สากลมเก่า องค์พระสัมมา ศาสดาเจ้าผู้ทรงปัญญาท่วมท้น สง่าราศีปารมีมากล้นประเสริฐเลิศด้วยพระคุณ ท่านทรงพิทักษ์ พระศาสตร์บ่สูญเมตตาการุณตัด มูลกิเลสได้ แผ่บุญก้ำจุนแก่สัตว์โลกใต้เฮือเข่าพ้นภัยไร้ทุกข์ หลุดพ้นจากกองอบายมุขได้หันแสงแก้วแสงไฟ ท่านเป็นประทีปแก้วดวงสดใสฮือกำเนิดไตรรัตนะเจ้า ตั้งสามประการใสงามบ่เศร้าระบือนามไปตัวต้อง ราชธานี เนี่ยมีไตรรัตน์พร้อมน้อมกราบด้วยวันตี องค์พระแห่งพระพุทธชินสีตรัสรู้ชอบดีหูโลกแจ่มแจ้ง เจ้าพุทธทุกคนจดจำเติมแท่งช่วยกันแนะนำจำไว้ฮือแผ่ขจายขยายไปใจ เจ้าพุทธจะได้นำไป ประพฤติปฏิบัติเกิดความเลื่อมใสแก่คนทั่วไปอยู่ในโลกล่า พระธรรมนำสุขทุกเมื่อแก่ข้าจักขอนำมาประพฤติ ขอข้าขอน้อมใจไหว้สารำลึกถึงพระธรรมเจ้าบวร คือผู้นำแนะซึ่งคำสั่งสอนศิษย์ พระชินวรทุกพระองค์เจ้าทุกพระองค์เจ้า วันนี้จะเล่าเรื่องกันท่น10 11 12คือพี่น้องได้รับฟัง ครับ ก่อนจากในธรรมมาเป็นค่าวฮ่ำค่าวซอ เพื่อจะให้ได้ฟังง่ายขึ้นเข้าใจดีขึ้น อย่างได้เหก็ดีจะไปละไปลืมกันนะครับ เดือนยี่ลอยกระทงพุ่นแถมกรรมปัดเท่าเปิ้นเป็นที่นิยมหลายวัดหลายวาเทศธรรมมหาชาติกันครับ ครับประเดี๋ยวก็หาฟังกันได้ยากนะครับเชิญรับฟังได้ต่อจากนี้ครับ กันท่วน10กันสักกบัน นะครับ ลำดำธรรมันเตสนามาลอดสักกบันกันโทกันทวน10แขวดกฎหมายแคว้นลำเลิกการ ประเสริฐด้วยตานะปาลมีเตสุมัก ว่าเตวิสุขัตติเยสุและก็เมื่อเต้ากษัตริย์ ฤาษีตั้งสองพระองค์ยัง เจียนจาสาธุการโคมคืนตัน ซึ่งอัน ไปมาตั้งดังอันในกาละเมื่อนั้นพญาอินตนวิเศษหูแจงเจตหอละไทยก็คดิ่งในใจว่าอันยังเวตสัน ตะโรราชาใน วันวานี้เห็นแหละพระอินทร์ก็ฮ้อนใจแล้วแหละตานลูกไปมาตกหมดเสี่ยงแล้วนะครับ นี่การท่วน10นี่สักกบัน มี43พระคาถา เอาเป็นค่าวฮ่ำค่าวซอฟังง่ายดีเนาะ ทัศวัตจังมาฟังกันนี้โบราณก่อนขี้เปิ้นจี้ไข่จ๋าเป็นข้าวธรรมะองค์พระสัทธากวีล้านนาจักจ๋ากล่าวแท่ง โพธิสัตว์ตังใจยังแจ่มแจ้งได้ตานคำแปลงเมียฮัก กล่าวถึงพระอินทร์อยู่ถิ่นพำนักตามนักฟ้าเจ้าดาวดึง ได้มาล่ำปิดตั้งจิตนึกถึงมานั่งลำพึงถึงมัดมาซีเจ้า กลัวคนข่มเหงบอกเก่งนอนเน่ามาขอตัวเอาไปใจ ตั้นจึง แปลงตนนะแถลงตนเป็นคนขี้ไร้เป็นพรามบาปใบเตียวมา เข้าไปนมัดองค์พระสัทธาข้าขอชายาเอาไปไว้บ้าน จะเอาเมียจะขอเมียไปไว้บ้านแถมหม้อ โพธิสัตถีใจดีเสี่ยงท่านได้ตานเมียแปลงแต่ตัก หยาดน้ำหมาย ตาน ได้ตานเมียฮักใจจัก โจมจืดยินดีเขาตานเมียนะ ไปหลายคนเด้อตานเมีย ใจจักโจมจืดยินดี สามโลกแซ่ซ้องผลบุญฤาษีปืนธรณีหวั่นไหวลั่นล่า ล้วนสาธุการบุญตานแก่กล้าฮือตานชายาเมียฮักแต่กันเนาะ อำนวยกับเกยกืดอย่างเอียนเนอะตานเมียไปหลายคนเหมือนกันเขา <laughs> ก็มันขอคือมันไปกันเนาะมันจะมีลูกกับกันโล อันที่มีลูกนี่ตานมาได้เขาเคย <laughs> เมียฮัก พระอินทร์กับแปลงกายอ้อยหน้าทูลตัก ข้าคือตนเจ้าอินตา ขอคืนเมียฮักองค์แก้วแก่นตาขอคือบุญญาต้าน จงเป่งปล่อยอ๋อนี่พญาอินทร์ยังเปิ้นตานฮับไปแล้วนะและยังเอาคืนฮืออยู่ครับอำนวยนี่เขาบ่คืนแล้วขอไปอ่ะ <laughs> ถึงโพธิญาณไก่มาห่วงห้อยเหมือนดาวขาวลอยเลิศฟ้า พระเวสสันดรขอปอนบ่จ้าเปื้อผลเบื้องหน้าเนอใน ปอนที่ขอนี้มี8ประการอินตาประธานสมใจไฟอ้าง ข้อหนึ่งฟังเนอ นั่นขอป้อตนสืบสร้างยกโทษเบาบางล่วงพ้น ข้อสองมีใจไทย คนบาปล้นพ้นจากเปิ้นฆ่าราวี ข้อสามเป็นที่ฮักใจยิงอิถีไพร่ฟ้ายินดีมีใจสอบสู้ สี่ อย่ามีใจอะไรลิงลู่อย่าเหมือนหอยงู เลี้ยวกด นะ เปียงมิ่งขวัญใจบ่ได้ละลดมาทีแม่เจ้าองค์คำ ข้อห้ามีอายุยืนยาวฉนำ มีใจเป็นธรรมนำไปเบื้องหน้า มีลูกมีหลานสืบสานตัวล่าเคียงคู่อนาถิ่นแคว้น ข้อหกนั่นนะ อย่าได้ขับแค้นสินทรัพย์เนืองแน่นอุดม ภักษาหารติบเนืองนองสุขสมมาฮือเจยจมบ่มีหมดเชี่ยง ข้อเจ็ดแถมลาอย่าได้หมดเชี่ยงของตาลเป็ดเปียงหมื่นจัน ก่อนฮื้อม่วน ก่อนฮื้อฮื้อม่วนใจคนได้สอบสั้นบริสุทธิ์ใจอันตัวมา ข้อแปดสุดท้าย ตั้งเป็นสังกาขอองค์ปินตาฮื้อปอนม่อนน้อย เมื่อยามดับขันโศกันเศร้าส้อยจิตล่องลอยไปบ่จ้า ลอยสู่สวรรค์ดุสิตจันฟ้าอยู่เหนือแหล่งล่าเมืองคน เสวยวิมุตติ อันสภาผล ปั้มเป่งมงคลอยู่จนเก่งกล้า หากว่าหมดขันลงมาแหล่งล่าคือมีบุญญาเหนือจัน เป็นสัพพัญญูความหูที่สั้น ถึงอรหันต์ เจ้า นิพพาน สั่งวรณา มาเต้าอี้เต้านี้วาดวางกรรม ก่อนเลยนายเฮย อันนี้เป็นกันที่10นะครับมี43พระคาถาสักกบัน นะครับ เนี่ยธรรมะก้อนมาเป็นค่าวฮ่ำค่าวซอให้พี่น้องได้รับฟังเพื่อเข้าใจง่ายขึ้นจะได้ละครับเดือนยี่ลอยกระทงเนี่ยพอดึงเทศกันก็หลายวัดหลายว่ากันทีเดียวครับ แต่อำนวยเอามาออกวิทยุ เพื่อคือเข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้สนใจใคร่ในธรรม13กันมหาชาติเท่านี้นะครับครับรับฟังต่อเลยครับ การจะเทศธรรม13กันเนี่ยตะก้อนสมัยตะก้อนผมเป็นพระน้อยครูบาก็จะต้องคัดเลือกเอาเสียง อย่างธรรมมหาราช กันต่อไปเนี่ยที่ผมจะเล่าให้ฟังนะก็จะต้องเล่นเสียงใหญ่ๆเสียงโค้งๆ มหาราชตุจกมาทีเนี่ยต้องเสียงน้อยนะครับนิ่มนวล ถ้าสักกตินี่ต้องเสียงแหลมเสียงแข็งเสียงแหลมถึงจะเทศสักกติ เปิ้นจะต้องฟัง เสียง พระน้อยตนใดหรือ ตุเจ้าตนใด ที่จะฮือเทศธรรมมหาชาติ นะครับคือเสียงดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับครูบาเจ้าเปิ้นจะเป็นคนนั่งฟังนะฮะ ทำอันนั้นจะต้องเสียงอย่างอันอย่างอันอันนะฮะ ล่ำดำธรรมเทศนาส่วนว่าพระมหากษัตริย์สีและราชมัต นางอัฐิก็มีใจอภิลมจมชื่นยินดีซึ่งกันไปมาแล้วก็อยู่ในกู่แก้วศาลา อินตาธิราชหากคือแต่งไว้ เฮือแก่ตนวันนั้นแล จูนจังโก ปีเบื้องปันปูชูโชคปูพามก็เอาสองกุมารงามปีดองเข้าสู่ห้องพนาลัย เสียง หนดังไกล เลี้ยว โลดได้60โยชน์ขนาดนา มันจะว่ายาวมาแถมประเทศธรรมนี่นะเสียงมันบ่ค่อยดีไปแล้วมันเท่า <laughs> มหาราช มหาราชกำยังบ่แล้วก้อยฟังเตอแก้วนั่งจุ่มนุ่มฟัง ก้าวถึงจูชกหรือตู้จกซึ่งต้องพกผันเตียวตางหลายวัน40-60 โยชน์ได้ จุกจุกเหลวเหลวฮ้อนเป็นเปียวไม่กัดยิ่งดวงในปวดต้อง จวบตาวันแรงแสงมนอ่องจ้องเอ้ยนกบินสู่ห้องคืนคอน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าพรามเท่าตาป่อนหาตีรับนอนต้นไม้ใหญ่กว้าง หันต้นไม้กวาวนะครับกิ่งยาวสล่างจักแป่งป่างนอนที่นั่น เปียได้เครือเขาลากเอามากั้นหวันสองมือเจ้ากุมาร ขืนปล่อยเอาไว้คงบ่ได้การมัดนอกกุมารนอนดินฝุ่นหญ้าเฮ้ยแต่ อัตตาตนบ่ทนรอท่าขึ้นนอนบนคาคบไม้เนาะตัวเองมันไปนอนบนแง่ไม้อะเอาสองกุมารมัดไว้ตีนต้นตีนอันที่เก้าไม้ลุ่มหันนอนขี้ดิน ส่วนองค์ลูกขาเตวาเทพไทยฮักษาแคว้นใต้พงพี แต่งตนละไม้ค่ายตนฤาษีและแม่มัทชีมาช่วยปกป้อง สละสลงองค์แยง ช่วยกันแต่งย่องสองหน่อภูบาลเรียบร้อย ขับกล่อมเผา เบาๆขับกล่อมเพลงเบาสองเจ้ารับม้อยโป้ยหายโศกเศร้าเคืองกา ปืนต้นไม้นี้จารีกันหาเข้าสู่นิทราเทวาอยู่เฝ้า จวบแจ้งกลางหนเต่าตนปู่พามเท่ากับปลาสององค์เยาเคลื่อนย้าย จักลู่ถูกังเอ้ยเหมือนดังจังไห้บอกว่ากำไส้ตุยมา ไปถึงเก้ากลางตางแยกสองขาลืมหนตางมาตาตาก็จำมาได้โอ้ มันตันใจตนมุ่งไปหนใต้โพธเมืองสนใจที่นั่นโอ้ ถ้าลงตุกขามาหลายหลืบจั้นก็หา ว่าอั้นสูญไป พรามเท่าตระหนกสะดุ้งหัวใจเอ๊ะมันเป็นจะใดมาพดเหี่ยเมืองนี่มาพดที่พญาเมืองศรีสนใจพุ่นนะครับ ก็เลยปล่อยตามเปียวกับคนเดียวเก่ากี้อยู่เมือง4 ปีที่นั่นเอาแล้ว ก็เอาก้าจะเอาก้าไทยตัวควายงัว หลายจันเงินทองคำฟันปันคำจ้างมาปอร้อยเงินห้อยเป็นกำร้อยสิ่งกี่คำนำมาฮือค่าเนี่ยครับพูดถึงเอาแปลงขันตั้งเวลาจะเตะทำครับจ้างร้อยมาร้อย เครื่องนุ่งทะลงใต้ถุงเสื้อผ้าจุ่งน้อมนำมาหลายจัน อาหารเลี้ยงดูอยู่ที่เมืองนั้นบ่มียากกันอันใดของกินของมักตักเต็มถลายย้อนกินลำไปต้องแตกตายเหจ้อยผู้พามครับกินจนต้องแตกครับ เงินก็บ่ได้กำคำก็บ่ได้ห้อย เปิดยืดคืนเมืองลวดแมง จวบกันพอดีสีเผือกเจ้าจ้างเปิ้น ส่งตัวเจ้าคืนมาส่งมาหมดจังเผือกติดตามไปก็ส่งมาแล้ว เป็นขวัญเมืองเก้าเป็นเจ้าขวัญตากู้พระบุญญาเวสสันดรเจ้า พระเจ้าสนใจอะไรลูกเต้าภาคบ้านเมืองเห่าเหมือนนัก จึงด้านไพศาลไผ่พ้นคึกคักจุงจักจวนเจ้าคืนมา สืบราชสมบัติครองราชรัฐาแต่พระบิดาชลาแก่เฒ่า11 กถาเนอะมหาราชเจ้าขอย่างเสาเต่าดี สั่งวรรณนาขีญาเก่าจี้ขอโป่งเสียงนี่นอนาย จบบรรยายขยายเสียงนี่เต่านี้วาดวางกรรมก้อนได้เฮย มหาราช กันท่วน11จะได้นะครับการเตะธรรมมหาราชตู้เจ้าเสียงใหญ่ๆนะพัดม่วนขนาดครับ ฟังเด็กๆหนาวอดทอดไว้นะเดินยีนะพระบันดึงเปิงขนาดครับอันมหาราชนี่ตัวปู่พามเท่าก็อกแตกตายเพราะมันกินจนต้องแตก ทีนี้มากันที่12ครับ น่าสักกติเพราะอำนวยถนัดเพราะว่าเป็นพระน้อยเตะธรรมตัวนี้ครับเวลาบ่พอให้ก็เอาลวดให้เลย มโนในไข่สักกติ คำลิที่แจ้ดำลิที่แจ้งแถลงพญา มี36เนื้อยกพระคาถาใจจื่นศรัทธาวันตากับไหว ผลเนื้อนาบุญเกื้อหนุนส่งได้สุขสมฤทัยสิ่งทรัพย์ จารีกันหาปาคนกองตับประดับเครื่องย่องเรืองไร มุจลินตะสละน้ำเย็นใสกลางป่าดงไผ่ก่อนไปหาเจ้า จ้างมาหลีปนหมู่คนนอนเน่าหมาย มาฮับเอาองค์เต้า ยุรญาตอู้จ๋าเดือดเศร้าตัวขงเขตดาวอลันจ้อง จ่อตุงยื่นซ่องโหห้องฮับขวัญสปะสปันเนืองนันตัวล่า มงคลดิถี4 ปีรอท่าเป็นเจ้าพญาครองแคว้น พระเวสสันดรได้ฟังเหมือนแม่นข้าศึก เนืองแน่นดงลี ปูนดีงืดแต่แก่องค์เหลือสีลุกล่ำกวนคุยมัดสียอดสร้อย อกสั่นขวัญหายมาหลายมาน้อยเลงพกพ่อกอยกองตับ หันเจ้าสนใจน้ำตาซึมซับมาฮับลูกแก้วเจยจม รีปนจางมาสู่อาสลมปากันจื่นจมปนมกับไว้ ตนทะลงศีลหลายปีติได้ปัดภาคเวียงใจแต่ตัก นางพุทธดีเตวีผ่องพักประจักษ์ที่แจ้งปารมีปาดภาคลูกไทยนับได้หลายปี ป้าบำเพ็ญกรรมดีหลายปีที่สร้าง น้ำตาก็แม่ไหล เหมือนใจแตกบ้างน้ำตาองค์นางหลังย้อยจารีกันหาพุทธตาหน่อน้อยกอดหวันยอดซอยมัดชี เล่าเรื่องแต่เก้าพรามเท่าบุบตีจนถึง4 ปีนครเขตขั้น ตุกยากเพียงใด จำไปอย่างอั้นร้องให้รำพันข้ามเจ้าหกกษัตริย์ต่างมาลุมเล่าปากันกอดเจ้าองค์คำสติขาดวะไลร่ำให้ตอบตำเป็นบุญหนุนนำจำมาปะกันได้ ไพ่ฟ้าดีปนปากันล่ำให้เป็นลมล่มไปบ่ลุกฮ้อนถึงพระอินทร์ดับสิ้นความตุกหมายสุขแผ่ขึ้นอยู่เย็น โบกคลปัดตกสัตว์ดับเข็นสิ้นกับหมดเวรสุดเจ้า สุดเจนองค์เจ้า ปิกฟื้นหูคิงเป็นมิ่งขวัญเก้าหกองค์ล่มเงาไผ่ฟ้า จุ่มจื่นหัวใจไม้เหนื่อยเมื่อยล้าเหมือนบัวกลีบอ้าเบ่งบาน เป็นบุญยิ่งแล้วตามแนวถิ่นฐานนอโพธิญาณคืนบ้านเมืองแก้ว เป็นเจ้าพญาประชาผ่องแผ้วสื่อปงปันแนวปิยะ จารีกันหาวันตาองค์พระเจิญปิดตาเจ้ามุนีเวสสันตละลาเปตเปตเลสีพ่อแม่มัสีเป็นสีลูกน้อย จ้างอู้ก่าวจ้ามาละมาลำพันถ้อยกึดตรองพ่อกอยพร้อมพัก สั่งวรรณนามาเมินแต่ตาขอฟักยังจอดจ้างวางลงก่อนว่าตรงไข่มาตรงนี้วาดวางกำก่อนเลยนายเฮย หกหน่อเต้าปะกันแต่ก่อนผมเป็นพระน้อยนี่เตธรรมสักติตัวนี้ครับ จารีกุมาโลปิมุนจาลินตันสาลานตินเลขันทาวาลังนิวาสาเปโตอา นั่นก็ ตันทาเสียหาเปียยังคานติมปิมังการตาหาลาคัง สังวินตหี แฮ่ ลำดำธรรมเทศนามาส่วนว่าเจ้าจารีสาลีโยวาราชากุมารนั้นเป็นหลานแห่งเต้าปรมสีสนใจว่าทออับโดยว่าเป็นช่วงเป็นช่วงกันแล้วครับ ดังนั้นกันที่12นะครับ เวลาจะเทศประกาศใจกาบศีลห้า เนาะออกจากกาบศีลห้าเสร็จแล้วก็เทศธรรม พอเทศธรรมแล้วก็กาบป่าย สกติญาการลุ่งเรืองไรใส บ่เศร้า <laughs> ก็จบกันไปเล่ากันที่12ก่อนเลยนายเฮ้ยก็หวังว่าความหูเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับ อาจจะฮือตันได้ เล่าแก่ลูกหลานได้อยู่เหมือนกันและยิ่งอย่างตะกอนเนี่ย ก็จะต้องเตะทำเดือนนี้ลอยกระทงเนี่ยทำมหาชาติ13กัน มันเป็นบุญอย่างมหาศาลเนาะ ต้องมีขันตั้งใหญ่จ้างลอยมาลอยปะโท เผือกอ้อยเข้ามันอะไรอย่างต่างๆนะครับแล้วตุงแถมเนาะขาดราชวัตรแถมปะโทหลายอย่างทีเดียวครับ เนี่ยเริ่มจาก แหนแห่เจ้าเข้าเมือง เนี่ยครับเนี่ยกันที่12นี่แหละครับ เขาก็เอาในธรรมนะก้อนออกในธรรมมา นึกจินตนาการขึ้น จนถึงเป็นการลอยกระทงนะครับงานเนี่ยครับ หูมงอีกับอู้กันมงเอียแต่ สำหรับวันนี้จากลาพี่น้องแห่กรรมครับด้วยความหวังดีจากพ่อครูอำนวย กลำพัดสวัสดีครับ